บอกแล้วว่าไม่ให้ใช้กระถางแบบนี้นะคะ ตอนนี้มีปัญหาคือเอาออกจากกระถางไม่ได้นะคะ เพราะว่าปากมันแคบนั่นเองนะคะ ต้นนี้เป็นลิ้นมังกรนะคะเพื่อนๆ ใครหลายคนอาจจะรู้จักกันดีแล้วนะคะ ลิ้นมังกรสำริดนะคะ หรือคอปเปอร์โทนนั่นเอง เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเลี้ยงเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าเป็นลิ้นมังกรที่นักสะสมต้องมีอยู่แล้วนะคะ ต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ลักษณะเด่นของเขานะคะ ลิ้นมังกรสำริดนะคะ ใบของเขาจะเหมือนใบไม้ที่ตายแล้วนั่นเองนะคะ บางคนเนี่ยก็โดนทักนะคะว่าเลี้ยงต้นไม้ที่ตายแล้วไม่ยอมรดน้ำนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นลักษณะสายพันธุ์เขานะคะ ซึ่งสีของเขานะคะเพื่อนๆบางครั้งนะคะ ก็จะเป็นสีเทาเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไรนะคะ บางคนก็เรียกว่าสีสำริดนะคะ บางใบของเขานะคะเพื่อนๆก็จะมีสีเขียวอยู่ในใบด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ บางต้นเนี่ยสีของใบก็เข้มๆน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ถึงได้ชื่อว่าสำริดนั่นเองนะคะ เอามาให้ชมเฉยๆนะคะ ว่าถ้าเลี้ยงเป็นฟอร์มกอจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าปลูกในกระถางที่ปากแคบเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเอาออกไม่ได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าพยายามแล้วมันเอาออกไม่ได้จริงๆนะคะเพื่อน